หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้พบกับครูออยเหมือนเดิมค่ะ แล้วเรายังอยู่ในหน่วยของฤดูหนาวนั่นเองใช่ไหมคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับ การดูแลตัวเองในฤดูหนาวนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทบทวนเกี่ยวกับคำคล้องจองค่ะ เด็กๆยังจำคำคล้องจองที่คุณครูสอนไปได้ไหมคะ คุณครูจะท่องให้เด็กฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ภาคเหนือหน้าหนาว ถึงคราวหนาวจัด เด็กๆเป็นหวัด คัดจมูกน้ำมูกไหล น้ำค้างหมอกลงหนัก นอนพักอุ่นไอ ห่มผ้าหนาไว้เพื่อให้หนาวคลาย คราวนี้นะคะเราจะมาท่องคำคล้องจองพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเราท่องมาพร้อมกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ภาคเหนือหน้าหนาว ถึงคราวหนาวจัด เด็กๆเป็นหวัด คัดจมูกน้ำมูกไหล น้ำค้างหมอกลงหนัก นอนพักอุ่นไอ ห่มผ้าหนาไว้ เพื่อให้หนาวคลาย เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ในช่วงฤดูหนาวค่ะ เพราะว่าฤดูหนาวนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ จะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายๆค่ะ เพราะฉะนั้นเราควรดูแลสุขภาพของตัวเอง ดังต่อไปนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะเด็กๆก็คือการดื่มน้ำมากๆค่ะ เพราะว่าการดื่มน้ำมากๆนะคะ เป็นการทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นค่ะ แล้วน้ำที่เราดื่มนะคะ เด็กๆควรจะเป็นน้ำอุ่นค่ะ ไม่ควรดื่มน้ำเย็นนะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นจะทำให้อุณหภูมิในร่างกายของเราปกติค่ะ น้ำอุ่นหรือว่าน้ำอุณหภูมิปกตินะคะ แต่ควรจะยกเว้นน้ำเย็นค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะเด็กๆก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าอาหารนะคะที่มีประโยชน์นะคะ ก็คืออาหารหลักห้าหมู่ของเรานั่นเองค่ะ เพราะว่าในผักผลไม้นะคะ แล้วก็อาหารนะคะจะมีวิตามินและเกลือแร่นะคะ ซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากไข้หวัดค่ะ ต่อไปค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเด็กๆ การออกกำลังกายนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงและอบอุ่นค่ะ เมื่อร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ก็จะทำให้ไข้หวัดไม่มาเข้าใกล้เราค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ ก็คือระวังไข้หวัดใหญ่ค่ะเด็กๆ เพราะไข้หวัดใหญ่นะคะ มักจะมากับอากาศในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ อย่าเข้าใกล้คนที่เป็นไข้หวัดนะคะ หรือว่าเด็กๆควรฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันให้ตัวเองห่างไกลจากไข้หวัดใหญ่ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้าค่ะเด็กๆ ก็คือ อาบน้ำอุ่นค่ะ ไม่ควรอาบน้ำเย็นนะคะ ช่วงอากาศเย็นเราควรจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นด้วยการอาบน้ำอุ่นนั่นเองค่ะ เพื่อทำให้เราไม่เป็นหวัดได้ง่ายค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆข้อที่หกค่ะ ก็คือการดูแลผิวพรรณของตัวเองนะคะ โดยการทาโลชั่นค่ะ เพราะว่าช่วงอากาศหนาวนะคะ ผิวของเราก็จะแห้งใช่ไหมคะเด็กๆ เราควรทาครีมนะคะ หลังจากอาบน้ำนะคะ เด็กๆก็เช็ดตัวหมาดๆนะคะ แล้วก็ทาครีมนะคะ ทาน้ำมันออยล์ก็ได้ค่ะ เป็นการดูแลสุขภาพของตัวเองแล้วค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ พอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถนำข้อต่างๆที่คุณครูสอนเด็กๆในวันนี้นะคะ ไปปฏิบัติ เป็นของตัวเองปฏิบัติตนในการดูแลสุขภาพอนามัยของตัวเองได้ค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กขึ้นมาเลยค่ะ
เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กได้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆหยิบมาได้แล้วนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้านี้เลยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ วัสดุนะคะที่ใช้ในการสร้างบ้านนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ งานของเราวันนี้นะคะก็คือเขาให้เราลากเส้นค่ะ ลากเส้นตามรอยปะ บ้านแต่ละชนิดนะคะ ไปหาวัสดุที่ใช้ในการสร้างนั่นเองค่ะ เด็กๆมาดูรูปแรกก่อนเลยค่ะ รูปแรกนะคะ เป็นบ้านที่สร้างจากดินค่ะเด็กๆ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บ้านดิน เก่งมากค่ะ ต่อไปรูปที่สองค่ะเด็กๆ เป็นบ้านที่สร้างจากไม้ค่ะ เขาเรียกว่าบ้านไม้นั่นเองนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูค่ะ บ้านไม้ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปรูปที่สามค่ะเด็กๆ เป็นบ้านที่สร้างจากอิฐหรือปูนนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าบ้านอิฐค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ บ้านอิฐ เก่งมากเลยค่ะ คราวนี้นะคะเราจะมาลากเส้นตามรอยปะบ้านแต่ละชนิดนะคะ ไปหาวัสดุที่ใช้ในการสร้างบ้านนะคะ เด็กๆดูอีกด้านหนึ่งค่ะ รูปแรกค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เป็นรูปกองดินใช่ไหมคะ เป็นรูปดินนั่นเองนะคะ ต่อไปรูปที่สองเป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ที่คุณครูชี้เลยค่ะ เป็นรูปไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปรูปที่สามค่ะเด็กๆ เป็นรูปอิฐค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆโยงเส้นได้เลยค่ะ เขียนตามรอยปะได้เลยค่ะ รูปแรกนะคะ เราจะ ลากเส้นตามรอยปะบ้านดินนะคะ ไปหาดินค่ะ ต่อไปรูปที่สองค่ะ เราจะลากเส้นตามรอยปะบ้านไม้นะคะ ไปหารูปไม้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ บ้านอิฐค่ะเด็กๆ เราจะลากเส้นตามรอยปะบ้านอิฐไปหาอิฐนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เด็กๆเขียนคำตามรอยปะได้เลยค่ะ คำแรกนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ดิน เก่งมากค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ เขียนตามรอยปะเลยค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ไม้ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ คำที่สามค่ะ อิฐ เก่งมากเลยค่ะ บ้านทั้งสามชนิดนะคะ เด็กๆสามารถสร้างอาศัยได้นะคะ อยู่อาศัยได้ค่ะ แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนนะคะ ก็จะสร้างบ้านตามที่ตัวเองชอบค่ะ จากนั้นค่ะเด็กๆนำแบบฝึกหัดคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเด็กๆเปิดไปที่หน้าขอขวดนะคะ เด็กๆ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ขอขวดของเรา อีกรอบค่ะ ขอขวดของเรา เก่งมากนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนขอขวดค่ะ เด็กๆดูที่เมาส์ของคุณครูนะคะ ชี้ไปที่จุดเริ่มต้นของการเขียนขอขวดก็คือตรงจุดใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะเด็กๆค่อยๆลากหัวขอขวดค่ะ ม้วนไปเลยค่ะเด็กๆ ขอขวดมีหยักตรงหัวด้วย หยักตรงหลังด้วยนะคะเด็กๆ ลากลงมาเลยค่ะ ขีดฐานค่ะเด็กๆ แล้วก็ลากขึ้นไปค่ะ เก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าขอขวดคล้ายๆขอไข่นะคะ แต่ว่าขอขวดจะมีหยักข้างบนนะคะ อีกรอบนะคะ จุดที่จุดเริ่มต้นเลยค่ะ ม้วนหัวค่ะ ลากขึ้นไปค่ะเด็กๆ แล้วหยักลงมาค่ะ แล้วก็ลากลงมาเลยค่ะ ขีดฐานค่ะเด็กๆ แล้วก็ลากขึ้นค่ะ เราก็จะได้ขอขวดแล้วค่ะ เด็กๆ เขียนขอขวดตามรอยปะทุกตัวเลยค่ะ ลงมือเลยค่ะ เวลาเขียนนะคะ เด็กๆ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเรานะคะ เด็กๆ เวลาเขียนนะคะ เด็กๆ มองไปที่เส้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากมาเรื่อยๆค่ะ เขียนให้ถูกวิธีตามที่คุณครูสอนด้วยนะคะ และอย่าลืมกดดินสอให้แรงด้วยนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ขอขวดของเด็กๆก็จะเป็นเส้นที่บางและคุณครูก็จะมองเห็นไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็จะไม่สวยด้วยนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เด็กๆค่อยๆลากไปเรื่อยๆค่ะ เวลาเขียนขอขวดนะคะ เด็กๆก็ต้องเขียนไปด้วยอ่านไปด้วยค่ะ ขอขวดของเรานะคะ เก่งมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ขอขวดของเรา ก็เขียนไปด้วยแล้วก็อ่านไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆเขียนทีละบรรทัดเลยค่ะ ค่อยๆลากนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นค่ะ ตาของเราก็จะจ้องไปที่เส้นปะนะคะ แล้วมือเราก็จะลากตามเส้นปะไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จทุกตัวเลยค่ะ จากนั้นนะคะเมื่อเด็กๆเขียนขอขวดเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีค่ะ อย่างนี้ค่ะเด็กๆ จากนั้นนะคะเด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูอีกรอบนะคะ ขอขวดของเรา ขอขวดของเรา เก่งมากค่ะ อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งครั้งนะคะ ขอขวดอ่านว่าขอ อีกรอบค่ะ ขอขวดอ่านว่าขอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ทำใบงานสนุกไหมคะ วันนี้เด็กๆทำใบงานสองหน้าเหมือนเดิมเลย เก่งมากค่ะ เอ๊ะแล้วทำใบงานเมื่อยมือไหมคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาบริหารมือเหมือนเดิมค่ะ บริหารกล้ามเนื้อมือด้วย แล้วก็เพื่อผ่อนคลายมือของเราให้หายเมื่อยด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆยกมือขึ้นมาเลยค่ะ นับ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิมนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนับเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้โห กล้ามเนื้อมือของเราแข็งแรงแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็หายเมื่อยมือเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ก่อนจากกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพอนามัยของตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังคงรุนแรงอยู่นะคะ เด็กๆก็อย่าลืมล้างมือด้วยสบู่และแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆออกนอกบ้านเด็กๆก็อย่าลืมสวมแมสหรือหน้ากากอนามัยนะคะ เพื่อดูแลตัวเองค่ะ ลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อโรค โคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะ เด็กๆอย่าลืมค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น
บ๊ายบายค่ะ
หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอา